พวกแฮมเบอร์เกอร์ชีสเข้าไปวันละสองก้อน ชวนเพื่อนไปกินเบียร์กินมันสักสองแท่งนะครับอ้วนแน่นอน ครับก็วันนี้หมอกันขยันเล่านะครับก็จะพูดถึงว่าสำหรับคนที่ผอมมากๆสามารถฉีดไขมันเติมเต็มใบหน้าได้ไหมนะครับเพราะว่าเป็นยอดฮิตจริงๆแล้วที่ Theerathornclinic เนี่ยจริงเรามีคนไข้ที่ผอมค่อนข้างผอมมากๆวิธีการก็ขึ้นอยู่กับคนนะคะแบบแรกเราก็คือก็ขึ้นอยู่กับว่าส่วนไหนที่ขาดถ้าเกิดว่าส่วนที่ขาดนั้นเนี่ยมันใช้ปริมาณไขมันไม่มากนะคะเกินไปเราก็สามารถดูดมาเติมได้นะคะ ดูดมาเติมได้แน่นอนอันที่สองถ้าเกิดว่าเราต้องการเติมทั้งหน้าแต่ว่าตัวไขมันมีน้อยแบบแรกก็ต้องไปขุน ขุนให้อ้วน สูตรการกินก็คนที่ผอมเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองกินน้อยทุกคนจะเชื่อว่าเรากินเยอะแต่จริงๆแล้วจะบอกว่ามันเป็นสมการนะคะกินมากใช้น้อยอ้วนแน่นอน เราก็ต้องกินให้มันเยอะกว่าที่เราใช้นะคะก็สรุปก็มักจะบอกว่ากินข้าวสามมื้อนะคะแล้วก็เพิ่มพวกแฮมเบอร์เกอร์ชีสเข้าไปวันละสองก้อน สองมื้อนะคะเสร็จแล้วก็เย็นๆก็ควรจะกลุ่มๆกับแฟนชวนเพื่อนไปกินเบียร์ กินมันสักสองแท่งนะครับ ไม่เกินสองสัปดาห์โดยมากก็จะขึ้นนะโดยมากถ้าเกิดกินจริงๆตามนี้นะสามมื้อกินแบบนี้นะคะ อาจจะแบบมีเพิ่มบวกลบน้ำหวาน วันละสามแก้วขึ้นแน่นอนอ่ะถ้าเราบวกแคลอรี่นะวันหนึ่งประมาณ สามพัน เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละอย่างอย่างชีสก็เป็นไขมันนะคะก็จะให้พลังงานถึงเก้ากิโลแคลอรี่ซึ่งเยอะมากเยอะให้ไขมันประมาณ หกถึงเจ็ด แคลอรี่นะคะซึ่งเยอะมากเหมือนกันต่อกรัมนะคะน้ำหวานนี่ก็เป็นตัวเพิ่มเลยเพราะว่ามันหวานมากพลังงานมันก็ขึ้นนะอันที่สามเนี่ยนอกจากวิธีนี้แล้วทำไงได้อีกเราก็จะเป็นเป็นพวกสารเติมข้างในตัวไขมันนะคะพวกนี้ก็จะเป็นสารที่กระตุ้นทำให้ตัวไขมันเนี่ยเติบโตเร็วนะคะกระตุ้นให้เกิดการสร้างเส้นเลือดได้ไวนะคะพวกนี้ก็ทำให้ตัวไขมันติดได้ดีขึ้นแล้วก็คนที่แบบผอมเนี่ยยังต้องเติมภายในช่วงไม่เกินสามเดือนนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผิวเนี่ยมีเส้นเลือดโตเต็มเลยเส้นเลือดมันก็จะแบบไปเลี้ยงหลายบริเวณนะคะซึ่งการเติมไขมันลงไปในช่วงที่สองเนี่ยจะทำให้มันติดดีขึ้นนะคะอืมแล้วก็ในช่วงประมาณตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยก็เป็นช่วงที่คนไข้ก็สามารถขุนตัวเองได้อีกนะคะให้ตัวเองน้ำหนักขึ้นมานะคะเพื่อให้มันมีไขมันพอจริงแล้วใครก็มักจะถามว่าเราเติมไขมันไปขนาดอย่างเงี้ยแล้วพอเราผอมลงมันผอมลงมันผอมลงแต่ว่าการที่เรามีไขมันเพียงพอเราก็ย้ายไขมันไปไว้ที่หน้าได้เยอะ แล้วมาย้ายไปได้เยอะเราฉีดให้มันเกินอยู่หน่อยแล้วเวลาที่เราผอมลงมันก็จะผอมลงแต่ว่ามันก็จะรู้สึกว่าหน้าอิ่มแล้วก็เต็มนะคะก็อันนี้ก็ไขข้อสงสัยว่าทำไมที่ Theerathornclinic เราฉีดไขมันได้นะจริงๆเราก็มีเทคนิคเยอะสำหรับสาวๆที่ไม่ชอบการฉีดฟิลเลอร์หรือว่าสารเติมเต็มนะคะก็ยังสามารถฉีดเป็น Baby Bright ซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีคนไข้หลายเคสที่แบบไม่เหมาะในการฉีดไขมันไปแล้วติดไม่ดีหรือว่ายังไม่ชอบข้อดีของมันก็คือตัวสารต่างๆพวกนี้จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน only นะคะพอมันสร้างกระตุ้นการคอลลาเจนบนใบหน้าแล้วสารต่างๆที่เราฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นพวกนี้มันก็จะสลายไปนะคะภายในเวลาประมาณสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยอิ่มไปด้วยคอลลาเจนคนเราเนี่ยจริงไม่ว่าจะเป็นการเติมฟิลเลอร์นะคะเติมสารเติมเต็มนะคะพวก เอช เอ ไฮยานะคะหรือว่าการเติมด้วย fat เติมด้วยไขมันตัวเองนะคะหรือว่าเติมด้วยสารพวกกลุ่ม Baby Bright ที่เราตั้งชื่อขึ้นมาเนี่ยเราก็คือไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนจริงแล้วก็คือทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลคือการทำให้หน้ามีความอิ่มมากขึ้นนะคะจะอิ่มด้วยไขมันก็คือหน้าก็ดูเต็มขึ้นด้วย hyaluronic acid ก็หน้าดูเต็มขึ้นหรือว่าด้วยคอลลาเจนหน้าก็เต็มขึ้นนะคะที่เราบอกว่าเด็กๆจริงๆมีคอลลาเจนเนี่ยเยอะมันทำให้หน้าเราแบบดูใสนะคะแล้วก็ดูมีชีวิตชีวานะคะการทำลวดหลายรูปแบบเนี่ยก็ช่วยให้รูปหน้าของไข้กลับมาดูเยาว์วัยขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนที่คอดเว้าหรือว่ารู้สึกว่ารูปหน้าเราแบบดูไม่ smooth ก็จะดูดีขึ้นนะครับก็สำหรับวันนี้ก็หมอกันขยันเล่าก็จบกันการพูดถึงว่าทำไมคนที่ผอมมากๆฉีดไขมันได้ไหมแล้วก็จะฉีดยังไงเตรียมยังไงนะคะนี่ก็เป็นวิธีการคร่าวๆก็พบกับหมอกันขยันเล่าครั้งต่อไปได้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ subscribe อย่าลืมกดติ๊งติ๊งสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เอสติจูด สกินแคร์ เซตเดียวหน้าดีเหมือนมีหมอดูแล